盛英豪 รับบทเซียวเว่ยหรานพี่น้องร่วมสาบานของฟู่อีเซียวทำหน้าที่เป็นกุนซือหรือที่ปรึกษาให้กับเซี่ยจิ้งสือหรืออ๋องเจิ้นหนานแห่งแคว้นจินซิ่ว 盛英豪 ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เขาก็จะมีอายุ สามสิบ ปีเต็มแล้วนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร เกิดที่เมืองลั่วหยางมณฑลเหอหนาน เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หรือว่าปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เรียนจบภาควิชาการแสดงจากสถาบันเทคโนโลยีแฟชั่นปักกิ่ง หรือ Beijing Institute of Fashion Technology เขาไต่เต้ามาจากการร่วมประกวดนายแบบที่นิตยสาร Men's Uno ประเทศจีนจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือปีคศ สองพันสิบสาม ในรอบคัดเลือกตัวแทนเขตเซี่ยงไฮ้เขาลงประกวดในหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นชุดกีฬา ว่ายน้ำ และชุดทั่วไป สุดท้ายก็ติดอยู่ใน สาม อันดับแรก ได้สิทธิ์เข้าไปแข่งขันในระดับประเทศต่อไป และในเวลาต่อมาเขาก็ได้เข้าสู่อาชีพนายแบบและนักแสดงในเวลาไล่เลี่ยกัน ผลงานซีรีส์เรื่องแรกของเขานั้นก็ได้แก่เรื่องพระชายาลอยนวล รับบทพระเอกคู่กับหยางอันฉี ที่ในเรื่องนี้เขาต้องแสดงฉากจูบเป็นครั้งแรกของการเป็นนักแสดงเลยทีเดียวครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้มารับบทเผยเหิงกุมารของเจ้าลู่ซือในเรื่องข้านี่แหละองค์หญิงสามครับ